สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยว park ผมว่าพื้นที่ใหญ่มากน่าจะเป็นร้อยๆไร่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ วันพักผ่อนสบายๆนะครับคนเขาทำอะไรกัน relax อะไรกัน ผมว่าไม่น่าจะต่างจากที่เมืองไทยนะฮะ ก็มาออกกำลังกาย วิ่งขี่จักรยานอะไรประมาณนี้นะแต่ไปดูที่ว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ไปตามไปดูเลยครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ของคนชอบเลี้ยงสุนัขนะครับ นี่นะฮะสุนัขเต็มเลยนะฮะ ยี่สิบสามสิบตัวได้นะครับ พันธุ์อะไรบ้างผมไม่รู้นะครับ โอเคครับเราไปกันต่อครับก็จะมีตำรวจมาคอยรักษาความปลอดภัยนะครับ นี่นะก็จะมี วันพักผ่อนของเขานะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะมีตกปลามานั่งเล่นฟังเพลง ออกกำลังกายวิ่งปั่นจักรยานนะครับ เต็มไปหมดนะครับ มันเป็นสวรรค์ของคนในเมืองกรุงนะครับ หาที่แบบนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะมีคนมาพักผ่อนตาม เยอะมากนะพื้นที่กว้างมากผมว่าประมาณสัก น่าจะร้อยไร่ได้นะครับ ก็มีคนตกปงตกปลานะครับ ก็พวกนี้ก็จะมีใบอนุญาตของเขานะครับ ถ้าไม่มีใบอนุญาตนี่โดนตำรวจจับนะครับ แล้วก็มีใช่ว่าจะตกได้ทุกที่นะฮะก็ตกได้เป็นบางที่นะครับ เจอตัวกระรอกนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ เชื่องมากนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอแก๊งผมแล้วนะ เล่นสเก็ตบอร์ด นี่เห็นไหม อ่า อ่า ไป แล้วตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นลานไอซ์สเก็ตนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมว่าน่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่า ต้องรอหน้าหนาวนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นปูนอยู่นะครับ ถ้าหน้าหนาวแล้วก็ จะมี snow ลง ผมคิดเองนะผมคิดเองนะแล้วก็คนก็จะมาเล่นไอซ์สเก็ตตรงนี้ นะฮะ และมีแบบในร่มด้วยข้างในนู้นนะ แล้วก็มี outdoor นะครับ วันนี้มันจะดูครึ้มๆหน่อยครับอากาศ คนก็จะน้อยหน่อยปกตินี่คนเต็มเลยนะ มีเยอะมากนะครับตรงนี้นะ นี่มาอยู่บนโขดหินเลยนะครับ เต่าเยอะมากนะครับที่นี่ แล้วก็มี น่าจะเป็นเป็ดนะครับทางนู้นนะครับ นี่ โอ้ อุดมสมบูรณ์มากครับตรงนี้ เขาก็จะมีลายให้วางไว้นะฮะตามไพลอน โอเคตามไพลอนไปเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมวันหยุดของแต่ละครอบครัวนะครับ มีสอนขี่ม้าด้วยนะครับใน park นี้นะครับ ผมรู้นะ คุณดูดอะไร กลิ่นมาเลย
เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เอ่อที่เราไปนี่คือ park ใหญ่มากๆนะ และกิจกรรมสำหรับคนที่มาทำที่นั่น เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า ไม่น่าเชื่อ <laughs> ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีคนมาเรียนขี่ม้านะครับ กีฬา extreme ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวกสเก็ตบอร์ดนะฮะ มีจักรยานอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วส่วนมากคนจะมาพักผ่อนปิกนิก มีเอาบาร์บีคิวมาย่าง เอ่อ มีหมดเลยนะฮะ และที่สำคัญนะ ออกกำลังกายคือการวิ่งเนี่ย คนให้ความสำคัญเยอะมากนะครับ แล้วก็ในใน park นั้นผมว่ามีครบเลยดีกว่า ธรรมชาติก็ยังแบบอุดมสมบูรณ์มาก มีเป็ด มีนก มีเต่า มีปลา เออ แบบมันน่าไปพักผ่อนนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บาย